ของหนักเลย
การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
แม่ขึ้นเลย วันนี้ก็วันที่4แล้วครับวันนี้มากับไตเนยนะฮะไตหนุ่มมันไปกินเหล้าในเมืองกลับมาไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับอยู่กันยาวๆไปที่บึงละหารนะวันนี้วันที่4 3วันวันแรกก็ประสบความสำเร็จได้2ตัว วันที่2ก็กัดหลุดขาดนะครับแล้วก็เจอลมฝนนะ แย่เลยนะครับเต็มๆพอมาวันที่3ก็ลมตั้งแต่เช้าเลยครับฝนด้วย ก็ไม่ได้เลยหาแทบไม่เจอเลยครับวันนี้ก็วันที่4เช้านี้มากับ น้องอีกคนนะครับน้องเนยนะ ใครจะมาใช้บริการไตเนยบึงละหารนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ล่างลิงก์ ID Line ไว้ให้นะครับโอเคครับ นี่เราก็อยู่ที่หมายกลางทุ่งนานะครับน้องเนยก็ขับเรือผ่านมา ก็เจอแล้วหนึ่งคอกก็น้ำตื้นใช่ไหมน้องเนย ประมาณเมตรนึงเราต้องอยู่ห่างนิดนึงครับถ้าตื้นมากครับเราจะไม่เข้าใกล้ ลูกฝอยๆเล็กๆนะครับ ดูอาการก็ลูกขึ้นฝ้าขาวๆเหมือนกันหัวเท่ากับต้นบัตรนะ เดี๋ยวต้องมาลองดูครับ ตัวแรกนี่ก็จะใช้สายกันลมนะขนาด 6.5 เซนนะฮะ ลองดูกันนะครับ ว่าจะสดหรือเปล่า ครับอาการลูกที่ตัวเล็กอย่างนี้นะตัวเล็กนี้ครับมีโอกาสโดนมาแล้วนะ นี่ไม่ต้องฝีมือใครครับไม่ใช่กิ่งกับหนุ่มก็สองคนนี้ครับไม่ต้องตามหาตัวให้ยากครับ แต่อยู่แน่ๆหนึ่งตัวแต่อีกตัวไปไหนไม่รู้นะครับถึงจะลูกเล็กนะแต่ลูกที่เขาขึ้นเนี่ย มีอาการที่ขึ้นเร็วลงเร็วแล้วก็จะคายฟองขาวๆ ฟองจะแตกตัวแล้วก็หุบได้เร็วนะครับก็หมายถึงว่า ไม่ค่อยจะสดเท่าไหร่นะครับลูกคอกดูง่ายนะครับ ถ้าสดเนี่ยก็คือดูลูกจะขึ้นแบบนิ่งนะครับ แม่เนย แม่งหน้าโดดใส่ยี่หาย กิน มาละเนยมาละเนย มันแย่มันจนมาแล้วครับ อยู่ทางแน่นอน ออกหรือเปล่า เราจอดเรือมีปลาจิบตัวของ
เจ็บข้างป่า
เหี้ยเปลี่ยนหน้าโอ้ด้วย อยากขึ้นรอหน้าวัดบาทที่จะนั่งอยู่ เราจะจอดเรือแม่มันหยิบเลยครับ แม่มันหยิบอยู่ซ้ายอะ ขึ้นกินเลยนะอยู่ที่เลย นี่แหละคอก
พี่ไล่แล้วไล่แล้ว
แต่ไล่ละเนยเดินหน้าไปพี่หน่อย
แทงหัวออกก็ได้เนย
ครับ
มันท้ายยากจ้ะเพราะว่า ขึ้น ไม่เห็นโตแล้วเนย
ไซส์ใหญ่
ปัดหัวเรือหัวแย่ไปเดี๋ยวตอนมันกินเนยจะได้
เดี๋ยว
ดัน
แป๊บนึง ตั้งหรอ
เนยไปแล้วเนยของหนักเนยเนยเนยของหนักเนย
เนยรีบออกเลย
ครับพี่
ของหนัก ได้อยู่ได้อยู่ได้
ได้ไหมครับพี่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วไปไหนไม่ได้หรอก ของหนัก มาล้างแค้นให้กับหลายๆคนครับตัวนี้
ติดดีไหมครับ
เดี๋ยวพี่ดูก่อน
ไม่มีสวิงด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่มีสวิงเดี๋ยวทำให้ดูครับ ไม่เป็นไรครับ หนัก นานๆหลายคนเขามาเจอกันไว้นะครับปลาตัวนี้ ไม่เป็นไรครับตัวนี้ เรือเราไม่มีสวิงนะฮะ ไม่หมดครับมี gripper อยู่อย่างเดียว จังหวะนี้ระวังนะครับเก็บ ไม่ต้องไปครับ แพะสลายไปเลย
เดี๋ยวเราหยุดเรือ
ก่อนไม่ต้องรีบครับ เป็น5โอ ไม่อ่านครับ เดี๋ยวก่อน ปลาไม่อ้าจกเหงือกเลยนะครับ ตรงนี้น้ำลึกต้องระวัง แปะสลายหน่อย เอาละวายไม่ได้แล้วแปะสไลด์แล้ว
โอ้ยระวังมือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าไปรีบร้อนกับมันนะครับ ค่อยต้อนอีกฝั่งนึงของตัวบิด จกให้เข้าเหงือกนะครับ ย่า ขึ้นมาแล้ว
อืม
ดีมากครับตัวนี้
ยังใหญ่
อย่างใหญ่เลยครับ ไตเนยบอกอย่างใหญ่ มีคู่นะครับปลาตัวนี้บอกเลย นี่ครับสายกันลม อยากเคลียร์กันเป็ดก่อนนะครับ อยากวางปลาก่อน สายไหลยาว เคลียร์สายออกก่อน คันเบ็ดวาง ขอเทิร์นตักหน่อยนะครับตัวนี้ วัดเข้าไปเต็มกรามเลยนะตัวนี้โอไลออนนะ Black Rose นะครับ หือนะนะ ตัวนี้ถ่ายแบบ real time เลยใช่ไหม น่าจะเป็น trophy ในทริปนี้เลยนะครับ สะใจนะครับตากล้อง cap หน่อยครับ ดูไซส์กันอีกทีนะครับ นี่นะครับ โหรอยมันเต็มเลยนะไปโดนเลยมามั่งไม่รู้นะครับตัวนี้ นี่ฮะสายกันลมตัวใหม่นะครับ ไว้เจอกันนะฮะสำหรับลูกคอกที่หมายสภาพประมาณนี้นะครับ มีสาหร่ายมีบัวนี่บอกเลยว่าสุด ตัวนี้เป็นตัวเบ็ด 5O นะครับที่ผมโมขึ้นมานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งสักครู่ครับ โอ้ยโคตรชะโดเว้ย เต็มตีนเดีย ครับขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากกรฟิชชิ่งนะครับและกางเกงนะฮะกันเบ็ดที่ผมใช้ทริปนี้ก็จากทัดดาวนะครับโอไลออนนะครับ Combat Stick นะครับรุ่น Black Rose นะครับโอไลออนตัวนี้7ฟุต 1นะครับ ผิวน้ำมันๆนะฮะงัดกระเด็นเส้นสั้นต้องแบบนี้นะครับสายกันลมนะฮะตัวเบ็ด 5O นะครับเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะครับนะโอเคครับ ด้วยหน่อยดาตับ
ไม่ไม่ไม่
ดูจะไปหรือเปล่า ที่ไม้ที่มันกลับมันน่าจะไปตัดหน้าแม่มันนั้นกลับ พออยู่ที่เดิมนะเดี๋ยวมันก็กลับมา อยู่แล้ว อยู่เลย อยู่แล้ว มึงไม่ต้องลงเลย